Hi guys, welcome back to Bambi Channel. ตามหัวข้อนะเพื่อนๆวันนี้จะมาแชร์แล้วก็รีวิวลิปสติกโทนสีนูดน้ำตาลที่สาวผิวแทนหรือว่าสาวผิวสองสีทาได้ สวยปังรอดคือรอดจริงๆ คือแบมเลือกมันแล้วตัวที่แบมใช้ประจำแล้วที่สำคัญคือถูกมากทุกคนตั้งแต่หลักสิบจนแบบไม่เกิน 200 บาท อ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่ามีตัวอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกที่แบมทาตอนนี้เลยทุกคนสวยไหม เป็นสีน้ำตาลโทนที่แบบขัดผิวแล้วแบบผิวดูสวยดูผ่องมากๆเลย ก็คือตัวนี้เลย Maybelline Super Stay Matte Ink 70 Amazonia ทุกคนสีนี้คือเป็นสีน้ำตาลนูดที่สาวผิวแทนทาแล้วไม่ป่วยทาแล้วสวยมากๆแบมสวอชมาแล้วจะเป็นสีประมาณนี้เลยนะ เป็นสีน้ำตาลนูดที่ลงตัวมากๆ พอทาบนริมฝีปากแบมแล้วก็คือนี่เลย ก็คือดูสวยดูขัดผิวมาก แต่ข้อเสียของลิปสติกรุ่นนี้นะแบมรู้สึกว่าเขาแห้งแตกง่าย ถ้าเกิดว่าใครที่ปากค่อนข้างที่จะแตกง่ายแบบแบมแบมแนะนำให้บำรุงเขาให้ค่อนข้างดีก่อนนะแล้วถึงจะลงลิปสติกตัวนี้ได้ ตัวต่อมาก็คือตัวนี้เลย Maybelline Super Stay Matte Ink 75 Fighter คือแบมก็แบบมีอีกสีหนึ่งที่ชอบมากๆที่ใช้ประจำความดีงามของนางคือติดทนมากทุกคนใครอยากได้ลิปที่ติดทนมากๆมากๆคือกินอะไรแบบทั้งวันมันก็ไม่หลุดอ่ะ อาจจะหลุดบ้างแต่หลุดน้อยมากๆ คือถ้าใครแบบขี้เกียจเติมลิปแบบแนะนำตัวนี้เลยแบบทาครั้งเดียวจบสวยทั้งวัน สีนี้ก็จะเป็นสีโทนน้ำตาล แต่ว่าจะเป็นน้ำตาลออกส้มๆ สวยมากเลยถ้าใครชอบน้ำตาลส้มๆนะห้ามพลาดตัวนี้ดูสิ ดูความดีงามของเขาเดี๋ยวมาทาให้ดูเลย
Slow, just like day by day, like day by day.
ลิปสติกเนื้อ matte ตัวต่อมาก็คือตัวนี้เลยเป็น In2it รุ่นจิ๋วนะทุกคนเป็นสี Perfectly จะเป็นโทนน้ำตาลชมพูที่สวยมากๆ นี่เลยประมาณนี้ เอาจริงๆอะแบมหาลิปสติกโทนสีนี้ แล้วทากับสีผิวแบมอะให้รอดมันยากมากทุกคน เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันแบบสีมันอ่อนเกินไป มันจะดูเหมือนเราป่วย แต่ตัวนี้ก็คือเอาอยู่ลิปสติกเนื้อ matte ตัวต่อมาก็คือตัวนี้เลยเป็น In2it รุ่นจิ๋วนะทุกคนเป็นสี Perfectly จะเป็นโทนน้ำตาลชมพูที่สวยมากๆ นี่เลยประมาณนี้ เอาจริงๆอะแบมหาลิปสติกโทนสีนี้ แล้วทากับสีผิวแบมอะให้รอดมันยากมากทุกคน เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันแบบสีมันอ่อนเกินไป มันจะดูเหมือนเราป่วย แต่ตัวนี้ก็คือเอาอยู่
Favorite toy.
Toy, but
สวยมากจะเป็นเนื้อ matte ที่ไม่หนักปากเลย รุ่นนี้จะสบายปากมากๆ ลิปจิ๋วที่คุณภาพแบบไม่จิ๋วแล้วก็ราคาคือสบายกระเป๋ามากราคาน่าจะประมาณ 59 บาทนะถ้าแบมจำไม่ผิดทุกคน ใครแบบงบน้อยแบบแนะนำตัวนี้เลยคือต้องมีนะ มาที่ลิป liquid matte ตัวสุดท้ายนะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลย Sassy Sister เป็นสีน้ำตาลนูชมพูที่เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวแล้วสีสวยมาก เหมาะกับลุคที่ถ้าเราแต่งหน้าเข้มตาเข้มแก้มเข้มแล้วเนี่ยลิปสติกตัวนี้ก็คือเอาอยู่เลยทาแบบเป็น everyday look ก็ได้นะรู้สึกว่าสีเขาแบบไม่ได้ดูฉูดฉาดแล้วก็เนี่ยที่สวอตมาสวยมาก แบมใช้มาแบบแท่งที่2ที่3แล้วคือแบบมันดีมากจริงๆ เป็นลิป matte ที่คนที่ปากแห้งทาได้นะ
But I'll never be your angel boy.
ลิปสติกตัวนี้ก็คือเป็น liquid matte ที่แบมรู้สึกว่าทาแล้วสบายปากมากทุกคนแบบแถบๆดูมันคือมันแบบบางเบาเหมือนเราไม่ได้ทาลิปสติกเลย ที่สำคัญโทนสีเขาเป็นโทนสีสุภาพ แต่ก็แบบเฮ้ยมีความแบบเซ็กซี่นิดนึง ถ้าเกิดว่าอยากจะออกไปงานที่แบบต้องการแบบไปเจอผู้ใหญ่นั่นนี่แบบว่าแท่งนี้ก็คือใช้ทาได้เลย แนะนำเลยจ้าราคาก็คือดีไปอีก Move on มาที่ลิปสติกเนื้อครีมกันทุกคน เป็นเนื้อลิปสติกที่แบบสบายผิวสบายปากไม่หนักปากเลย มาเริ่มที่ตัวแรกก็คือตัวนี้เลย 4u2X Hello Kitty สี Choco Banana ความดีงามของเขาคือกลิ่นจะเป็นแบบช็อกโกแลตกับ banana เลย ที่สำคัญสีนี้คือเป็นสีที่สวยมาก เป็นช็อกโกแลตนัวๆแบบ มันมีความนัวแบบแบมบอกไม่ถูก สีผิวทุกสีผิวคือทาลิปตัวนี้ยังไงก็คือเกิดเลิศมาก ลิปสติกเนื้อครีมตัวต่อมาที่แบมกำลังทาอยู่นะทุกคนก็คือตัวนี้เลย Maybelline Ultimate 799 More Taupe คือสีสวยมากเป็นสีน้ำตาลส้มนูดชมพูที่ลงตัวมากๆแพ็กเกจฮารุฮารามาเห่ามากแบมชอบมากๆ เขาจะเป็นแบบตัวหมุนแบบนี้นะ สีที่สวอชมาก็เป็นแบบนี้ทุกคน มีความแบบผู้ดี แต่ว่าก็มีความแบบเฮ้ยเซ็กซี่นะ มันก็แล้วแต่ลุคที่เราแต่งนะ และที่สำคัญแบมทาเป็น everyday look ได้เลยทุกคน เขาบางเบาไม่เหนอะปากคือสบายผิวปากมากๆ checklist เลยจ้าตัวนี้ก็คือต้องมีนะ ตัวต่อมาก็คือเป็นตัวนี้เลย NYX Soft Matte Lip Cream เป็นลิปสติกตัวดังของ NYX เลยนะ สีน้ำตาลนูดที่ทาได้แบบ everyday look เลย เนื้อครีมก็คือค่อนข้างที่จะบางเบา smooth นะทุกคน แต่ว่าคือตัวเนี้ยต้องเติมระหว่างวันเพราะหลุดง่ายมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมาทาให้ดูเลยว่าสีจะได้ประมาณไหนนะ
I'm all up in the clouds when I Pouring rain.
มาที่ลิปเนื้อครีมตัวสุดท้ายก็จะเป็นยี่ห้อที่เพื่อนๆคุ้นเคยแน่นอนก็คือนี่เลย Cute Press Never Too Matte ตัวนี้สี04 Vintage สีแบบน้ำตาลนูดส้มที่สวยมากๆ คือแบมชอบอีกแหละ คือชอบมากๆทุกตัวที่เลือกมาวันนี้ก็คือชอบจริงแล้วก็ใช้จริงเด้อ สวอชมาสีจะเป็นแบบนี้เลย มาทาให้ดูเลย เนื้อคือทาง่ายมาก ติดทนค่อนข้างโอเคเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเติมแบบทั้งวันขนาดนั้น ไม่ได้ทาตัวนี้นานมาก แต่ก็คือแบบทาทีไรก็คือแบบประทับใจมากๆ ราคาก็คือไม่แรงเด้อทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวนี้ก็คือไปตามได้เลยที่ Cute Press นะ ลิปสติกกรุ๊ปสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆก็คือนี้เลยเป็นลิปสติกเนื้อซาตินที่แบบมีโอกาสได้ใช้แล้วก็ชอบจะมีอยู่แค่นี้เลย 3 ตัว มาที่ตัวแรกเลยเป็นของ Cute Press Feel This Kiss Water Lip Satin สี 08 Hot Cocoa คือแบบชอบมากๆ เพิ่งไปสอยน้องเข้ามา ราคา 99 บาทดีมากทุกคน สีเขาก็คือแบบมีความเป็นสีน้ำตาลนัวๆที่แบบมีความเป็น water นิดนึง เวลาทามาแล้วแบบปากเราก็จะดูมีความสุขภาพดีแบบอวบอิ่มอะมาทาให้ดูเลยว่าจะได้ finish ประมาณไหนนะ เห็นไหมเขาจะมีความแบบเป็นน้ำๆทำให้ปากเราดูอวบอิ่มเหมือนแบบเราบำรุงเขามาเต็มที่ เนื้อลิปเขาบางเบามากเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย แต่สีก็คือสวยชัด ปากคือสุขภาพดีมีความแบบเป็นลิปกลอสเบาๆนะ ใครที่ชอบความแบบสบายปาก แต่ว่าสีชัดสวยแบบแนะนำตัวนี้เลยราคาก็คือดีไปอีก ก็คือต้องมีนะตัวนี้ มาที่ลิปซาตินตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้เลย Oh My Tint สี HP 011ทุกคนจะเป็นสีนูดน้ำตาลที่แบบ เป็นนูดน้ำตาลที่แบบชอบมากๆ สวยมาก ราคาก็คือดีมากๆมาทาให้ดูเลยว่าจะได้สี finish ประมาณไหนนะ เนื้อเขาแบบ oh my god smooth แล้วก็สบาย
As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter where we stay.
ริมฝีปากมาก
'Cause babe.
แบมรู้สึกว่าสีนี้คือเหมาะกับลุคที่เราต้องการ ลุคที่แบบตาเข้มคิ้วเข้มแก้มเข้มแล้วปากต้องการความ soft ก็คือแบมแนะนำตัวนี้เลย หรือว่าจะทาเป็น everyday look ก็ได้คือแล้วแต่คนชอบเลยนะ ให้ดูใกล้ๆสีคือสวยมากเป็นนูดส้มที่ oh my god มันดูดีแล้วมันก็แบบมันไม่แพงเลยทุกคนทุกคนแบบเข้าถึงราคานี้ได้แน่นอน สวยมากจ้ะ Oh My Tint ไปตามเลยนะลิปสติกตัวสุดท้ายนะทุกคนก็คือตัวนี้เลยเป็นลิป Color เบอร์04เมลอนสีคือสวยมากเป็นสีน้ำตาลที่ออกส้มนิดหน่อยไม่ได้แบบส้มจ๋านะ จะเป็นประมาณนี้เลยตัวที่สวอชมา เนื้อลิปเขาจะมีความเป็น velvet แต่ก็แบบ velvet กึ่ง matte ที่สบายปากไม่ได้ matte จนแห้งนะทุกคน Finish ตัวนี้จะได้ประมาณนี้นะทุกคน สีส้มน้ำตาลอาจจะคล้ายๆตัวเมื่อกี้ แต่ตัวนี้จะมีความแบบน้ำตาลมากกว่านะ ราคา 60 บาทแบมซื้อมาที่ eFanboy แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังมีอยู่ไหม ใครที่แบบไม่ได้มีงบเยอะแบมแนะนำตัวนี้เลยก็คือแบบสีเขาสวยแล้วราคาไม่ได้แพงเลย คลิปนี้ก็จบไปนะเพื่อนๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะ คลิปนี้แบมพีชีพปากมากเพราะว่าทาลิปแล้วก็ลบทาแล้วก็ลบแล้วก็ลบแล้วก็ทาอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกแบบเบิร์นๆปากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราก็ทำเพื่อทุกคนหวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูจะได้แบบเฮ้ยจะได้ลิปสติกบางตัวที่ชอบแล้วก็ลองไปตามมาดูนะ ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะเพื่อนๆ See you next video นะจ๊ะ บ๊ายบาย